สวัสดีครับผมคุณป่านะครับวันนี้เราอยู่กับคุณเบสโลตากันอีกแล้วนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมใน rank คอนเจ็ดสิบห้าดาวนะครับก็ทีนี้มี supporter สองท่านนะครับเขาคนหนึ่งเขาขอวิธีการสู้อาญาหน่อยแล้วก็อีกคนนึงก็อยากดูลมเกมตามอะไรประมาณนี้นะครับก็เกมนี้มีสองเงื่อนไขนี้พอดีนะครับก็เกมตามด้วยมีอาญาด้วยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เล่นยากจัดๆและก็อันนี้บอกก่อนนะครับว่าในเกมตามเนี่ยมันต้องมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะครับไม่งั้นมันจะเกมตามได้ไงจริงไหมเพราะงั้นเนี่ยเอาในช่วงต้นเกมนะครับเราต้องใช้ความอดทนในการดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเกมมันค่อนข้างอึดอัดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาตัวรอดกันยังไงนะครับหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคเข้ามาเกมเริ่มแล้วครับในเกมนี้ก็เจอกับเวเลนเลนกานะครับแล้วก็อาญาโรมนะ คือดาวเขาเนี่ย ต้นเกมไม่เก่งเท่าไหร่นะครับไม่เก่งเท่าเทนะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปป่วนป่าเขานะครับก็อารมณ์แบบไปกวนๆ buff เขานะแล้วก็ให้ทางคุณเบสเนี่ยจ่าย skill เข้ามานะครับลัด buff ฟ้าไปประมาณนี้นะ
I shall not
และ ก็นี่เพนบอก เอฟ ซี ทันจิโร่นะครับ แสดงว่ามูรานี่เกมตะกี้แพ้มาแน่เลยเจอทางนี้ <laughs> ปาครับได้เวลาป่วน buff แล้วครับ ตรงนี้ขอแม่นๆเลยครับคุณเบส โอ้เพหลบได้ครับ โอ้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 เพนี่เป็นงานจะจัด โอ้โหไถไม่โดนเรียบร้อยเลย อันนี้นี่คือผมกะจะไถให้โดนสองอย่างนะ ขาติยังมีนะครับได้ได้ต่อนิดนึงนะ ไถมาเอานี่ครับอุ้ยดาวไม่ขาดครับนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยเลย ไอช็อตตรงบูเนี่ยเราต้องไถให้โดนทั้งเพนแล้วก็ไถให้โดน buff ด้วยนะครับมันจะได้ติดร่างไม้ไงเราก็จะได้ไปรับ buff ฟ้าได้นะครับ แต่เพนเขารู้เหลี่ยมอะเรียบร้อยเลยผม
Min Shang Horany Wing.
เดี๋ยวใหม่ครับตรงนี้ กลับเข้าสู่เลนนิดนึงครับเดี๋ยวไปถักป่านิดนึงตอนนี้เราตามครับ ต่อกลางครับตรงนี้
I'm on my way.
คุณเบสมาแล้วเดี๋ยวเสียกลาง มูลาดรอครับตรงนี้ จำเลย แล้วก็ทีมเขาจบบนนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมาโซนทางซ้ายไว้ให้นิดนึงนะ อาญาไม่ได้เกาะทางเพนไปนะครับ
I fight for the greater good.
โอ้ไวโอไวโอขึ้นน่ากลัวจังอะ ไอ้ช็อตตรงนี้เนี่ยเออไปไม่ได้ไวโอไม่ควรที่จะขึ้นไปแบบนั้นนะครับเพราะมีโอกาสที่ทางเพนเนี่ยเขาดักอยู่นะเพราะว่าเขาฟาร์มเสร็จไปสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวรอวัดกันตรงมังกรครับต้นเกมเราน่าจะแข็งแกร่งกว่านะ แล้ว passive เราใกล้มาแล้วครับและถ่ายเพนมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้ชนต่อได้เลยครับ passive ยังมีครับ
An ally has been defeated.
จะได้ครับยังไม่สี่ครับโอ้โจ๊กเกอร์มาครับเรียบร้อยเลยแล้ว passive ไม่เด้งครับโอ้โห
You have been defeated.
โอ้ผมเจอ passive อีกแล้วอ่ะ passive ไม่เด้งอ่ะโอ้โหกำหมัดเลยเนี่ย อ่าอธิบาย passive ของเทนนิดนึงนะครับ passive ของเทนเนี่ยจะทำให้เทนเนี่ยรีเลือดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ลด damage ลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือเรียกได้ว่าถ้าหากเทนเนี่ยไม่มี passive เนี่ยคือมันจะแทงยากมากนะและทีเนี้ยถ้า passive ไม่เด้งนะครับจะเรียกได้ว่าเทนเนี่ยก็เป็นตัวตัวหนึ่งครับที่เป็นแทงที่ไม่อึดเท่าไหร่นะ ตรงนี้อาญาใช้ skill สองมาแล้วนะครับ
I shall not.
จังหวะนี้ครับลองเล่นนะครับโอ้ไทยไม่โดนครับโจ๊กเกอร์นี่อย่างไว
I'm on it.
ตรงนี้ไม่มีอะไรทำแล้วครับเดี๋ยวรีเลือดเลย และนี่ทางเพนได้ Dark Slayer ด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เราเสียสอง buff ไปนะถ้าเราเสียสอง buff เนี่ยอันนี้งานงอกเลยนะครับเพราะว่าทีมเราอ่ะต้องเสียเวลาในการเคลียร์ creep นานขึ้นนะครับและก็ในช่วงที่ทีมเราเนี่ยขมักเขม้นกับการเคลียร์ creep เนี่ยป่าของเขาเนี่ยก็สามารถเวทป่าของเราได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า damage ในการตี creep ของเขาเนี่ยมันแรงกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มากัน buff นิดนึงครับแต่ว่าทางเลนบนครับเจอ stomp lane ครับ โอ้โหโจ๊กเกอร์กับเวเล่ครับโดดเข้าครับเรียบร้อยเลย กลายเป็นว่าป่าก็ต้องดูครับเลน carry ก็ต้องดูครับเอาไงดีทีนี้ คือถ้า carry เนี่ยยืนเลนไม่ไหวนะครับแล้วก็ป่ามีโอกาสที่จะโดนป่วนนะครับอันนี้ก็ต้องให้ดูแลป่าก่อนนะเพราะว่าป่าเขามีป้อมนะครับแต่ว่า carry เนี่ยมันยังมีป้อมคอยดูแลนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องเลือกที่จะดูแลป่าก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรับกลางนิดนึงครับแล้วก็ทีมเขาหายไปทางเลนบนครับ คืนช่วยนิดนึงครับโอ้โหแล้วไวโอครับไปเช็คขวาอีกแล้วเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้โหนี่ผมโยกเลยไม่ทันเลยเนี่ย จะรับกลางไปต่อวนนี่กลายว่าตายก่อนอีกแล้วนะครับคือผมไม่เข้าใจว่าจะไปเช็คขวาทำไมแล้วก็ minimap แต่เขาหายขึ้นทางเลนบนชัดเจนเลยนะครับ โอ้โหกำมันเลยตอนนี้
An ally has been defeated.
แล้วก็มูลาดกับทางวันเดอร์นะครับไปบวกตรงวัวฟ้าครับแล้วแพ้ไฟด้วยครับ ตรงนี้ก็พยายามจะต่อยเวเลสไว้นะครับเพราะเวเลสเนี่ยเขาขึ้นมูลาก่อนนะ
An ally has been defeated.
เขาก็จะไม่มีพวกอะไรที่มันมารีเลื่อนนะครับซึ่งถ้าหากเวเลสเลื่อน low เนี่ยเขาก็จะไม่กล้าอะไรไงและทีนี้อาญาก็จะต้องไปเกาะป่าแทนนะครับก็จะทำให้ทีมของเราเนี่ย โดนบุกน้อยลงนะครับประมาณนั้น
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ก็พยายามเคคีไปก่อนครับแล้วก็ปล่อยให้ทางไวโอเนี่ยหาโอกาสฟาร์มไปก่อนนะครับเราก็ต้องเดินเยอะหน่อย เดี๋ยวตรงนี้กลางๆนิดนึงครับตัวเราเป็น skill ระยะไกลเนี่ยก็เดี๋ยวเคจากระยะไกลเอานะ เอาแล้วไวโอ
An ally has been defeated.
ไวโอนี่มาปรับสมดุลของทีม
An ally has been defeated.
เลยนะครับเนี่ย คือ patch นี้เนี่ยเราเจอไปได้บ่อยมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเล่น carry นะ ต้องรู้ระยะการกระโดดของเวเลสด้วยนะครับไม่งั้นก็จะโดนเวเลสเข้ามาล้วงได้ตลอดนะครับคือต่อให้มี roam อยู่เนี่ยก็กันไม่ได้นะถ้าหากเวเลสกระโดดนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เคคิวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ที่แพ้เลนก็จะมีทางเลน carry นะครับแล้วก็เลน off นะแต่ว่าส่วนของป่านี่ยังรอดอยู่นะครับเพราะป่านี่ยังไม่โดนเอ่อคุมป่านะ แล้วก็ตรงนี้เพนหานะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปคอยซับมูหลาดนิดนึงเขาขึ้นไปค่อนข้างลึกครับ เอาตังค์ด้วย ส่วนเลนล่าเนี่ยเขามีวันเดอร์เขาดูแลอยู่แล้ว ไหนๆก็มาแล้วก็หาตังค์มาเลยนะครับคอยแท็กป่าไปเลย
Bring us to victory!
ตอนนี้มารับกลางครับ ตอนนี้ไวโอโวยนะครับว่าไม่มายืนด้วยนะ อันนี้นี่ผมต้องเดินหาข่าวทั้งทีมนะครับแล้วต่อให้หาข่าวได้เนี่ยไวโอก็ตายคาป้อมอยู่ดีนะครับหรือว่ายืนคู่ด้วยเนี่ยก็ เดินแหลมนิดหน่อยนะครับให้ทางเป็นเล็กกระซวงนะ ให้ผมทำไงดีทีนี้นะครับ
An ally has been defeated.
มูหลา พิวคิวนี่ยังโดนเพนเข้าเทียวตายเลยนะครับ เพนนี่รวยจัดเลยนะ ตะกี้ทางอาญาเนี่ยเขาใช้ ulti ไปทางเลนล่านะครับโอ้โหไปเลสซ่าเหลือเกินครับ เดี๋ยวพาไวเลสมาชมป้อมนิดนึงครับแล้วเด็กเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับโอเคครับทำ shutdown ไปได้ครับ
I shall not.
ตรงนี้ก็เดี๋ยวไล่ไล่ฟาร์มไปก่อนนะครับในส่วนของทางไวโอเนี่ยคือเขาเป็น carry ไงเขาฟาร์มซ่อมแป๊บเดียวเองนะครับ มันฟาร์มง่ายแต่ว่าถ้าเราโดนยึดป่าเนี่ยมัน มันแก้ยากนะครับถ้าหากโดนคุมป่าแล้วโดนคุม buff ฟ้า buff แดงเนี่ยอันนี้มันแก้เกมยากครับเราอาจจะโดน snowball จนจบเลยก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมนะครับถ้าหาก เอ่อเลน carry แตกเอ่อแล้วก็ป่าแตกเนี่ยอันนี้ให้เลือกคุมป่าก่อนนะอย่างน้อยก็มีพื้นที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะแก้เกมกลับมาได้นะ โอ้และทางเลนบนครับเพน ulti พลาดครับอย่างนี้เรียบร้อยเลย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมาดักกันนิดนึงครับ
Ability two is not ready.
โอ้และทางเวเล่ครับดุมๆไปหาทางคุณเบสครับ ตรงนี้ ulti รอเลยครับ ถ้าหากเราคิดว่าเขาเข้ามาแน่ๆนะครับกด ulti รอได้เลยนะเพราะว่าช่วงที่เทมใช้ ulti เนี่ยมันจะอึดขึ้นนะครับแล้วก็กัดฟรีๆด้วยนะ แล้วมูหลาดวิ่งตามมาครับลอง skill นิดนึงครับ มูหลาดไป ตรงนี้ทางเรนโบว์ทำ creep ไว้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เอาเลยโอไม่มายิงป้อม อืม เพื่อนไม่ดู wave creep เลย ดันบนเนี่ยดันอย่างสูงเลย <laughs> โอ้ อันนี้ให้ทางมูหลาดกลับไปยังทันเลยนะครับ แล้วไอโอมายิงป้อมจะดีกว่านะ แล้วแพนด้าจ้องจะเล่นอยู่นะครับ โอ้แล้วแพนด้า flicker ครับ แต่ไอโอ ยังรอดมาได้ครับ
Victory draws near.
เดี๋ยวรับเลนกลางนิดนึงครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพยายามโซนๆไว้นะครับ ให้ทางคุณเบสเนี่ยหาจังหวะในการต่อจ็อกเกอร์นะ ในไล่ไปนะครับ โอ้มุหลาดมาสับต่อครับตรงนี้
I shall not back down.
ตอนนี้เรื่องของการต่อค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราต่อยเขาได้เนี่ย ทีมเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ แพนด้ามาครับตรงนี้ แต่ว่าแพนด้าไม่มี flicker ครับ ก็เล่นง่ายหน่อย โซนๆไหมครับ ตรงนี้เรามีทั้ง flicker แล้วก็ล้างเลยนะครับ
I'm on my way.
อันนี้ไม่ต้องยืนห่างจาก carry มากนะ เดี๋ยวล้างไม่ทันนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แนบปั๊มกลางครับตรงนี้ เดี๋ยว warp เลยแล้วกันนะครับ ใน comp poke อย่างของเราเนี่ยที่มีทั้งมูราแล้วก็ยูเอนะครับ ถ้าได้มังกรจะดีกว่านะ และยิ่งทีมเราเนี่ยเป็นตัว late game ด้วยนะครับ ถ้า
I fight for the greater good.
ได้ buff มังกรตอนนี้เนี่ ย ต่อให้เขาได้ dark เราก็เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาเราได้ buff มังกรเนี่ย damage ของเราจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็คี creep ดีขึ้นนะ พยายามกลางๆไว้ครับ ถ้ากลางไม่แตกทีมเขาก็เล่นยากขึ้น เทนี่จ้องจะเล่นมู ราดอย่างเดียวเลยนะ
Victory draws near.
เดี๋ยวลงไปปิดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องรีบนะ โอ้โหถอยวิญญาณมาตรงนี้ครับ แล้วถ่ายตามเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
เวเลสมาต่อครับ เฮ้ยโดนด้วยโอ้โหเอาเรื่องเกิน
Enemy has been defeated.
โอ้โห แต่ว่าตรงนี้ทีมเขาเสียล้างครับ รอบหน้านี่เปิดได้เลยนะครับ โอ้คุณเบสต่อสวยครับตรงนี้ครับ โอ้โห แล้วคุณเบสเตะหนี้ผม <laughs> โอเคครับยังได้อยู่ครับ
Has been defeated.
โจ๊กเกอร์อยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวไถอาญาออกก่อน
Enemy has been defeated.
โจ๊กเกอร์นี่รักเพื่อนเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
Team has destroyed a
flicker เข้าไปครับ โอ้โห แล้วเจอ reflex วัยรุ่นครับโอ้โห โจ๊กเกอร์ได้เอาเรื่องจัดเลยนะ มือเขาไวมากเลยนะครับ
Ultimate.
เดี๋ยวตรงนี้ warp เลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมีสรุปสาระท้ายคลิปด้วยนะครับ คุณเบสนี่ขำเลยนะครับ
Destroyed a
โหคุณเบสไม่ต้องมาขำเลยเตะเวเลสเกรนซะขนาดนั้น <laughs> กลายเป็นผมไถ่ไส้เดือนเลย เดี๋ยวกลับเข้าสู่รายการนิดนึงครับ แล้วก็ตอนนี้ทางอาญามันจะเกิดครับ แต่กี้อาญาเขาไม่มีกระล่อนะ เดี๋ยวเราไปดักกันนิดนึงนะครับ ดักสูงเลย ตอนนี้ทีมเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับ แล้วเจออาญาตรงนี้ครับไถมาเลยแล้วกันครับ <laughs> โหเรียบร้อยครับอาญา
Defeated.
แต่ตัวนี้เอาป้อมนิดนึงครับแล้วก็ทางดาครับ โอ้โหแล้วไล่ทำแพนด้ายับเลยครับโอ้โหไปคิวได้ด้วยครับตรงนี้
Enemy has been defeated.
แต่ไปต่อที่เพลงครับโอ้โหเพลงเกือบแตกครับ ไวโอลงไปแล้วครับ
An ally has been defeated. An enemy
โอ้ แล้วทางไวโอครับปิดคิวทางเพลงไปได้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาเคด้าเลยนะครับตรงเลนกลางนี่คลิปตรงเคลียร์ไปแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็เดี๋ยวไปต่อทางเลนกลางนะครับ ต้องได้สักป้อมมาละตรงนี้
Victory draws near.
โอ้โหแล้วคุณเบสครับเต็มหัวเลยโอ้โหเรียบร้อยแล้วตรงนี้ อู้แพนด้าเข้าอย่างสวย โอ้ยโอเกือบแตกครับตรงนี้ โอ้แพนด้าโยกหลบครับ ขอสวนนิ่งแล้วกันครับ ตัวนี้ไหม มาครับตัวตัดสินแล้วครับแล้วไถเข้าไปก็โอ้โหคุณเบสเตะอีกแล้ว โอ้แล้วคุณเบสไม่เตะดิโอ้โห เอาไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่
Down. You have defeated an enemy.
ตอนนี้การเงินก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เงินเรานำอยู่ประมาณ เอ่อสามพันนะครับ แล้วตอนนี้ทางไวโอก็ฟาร์มซ่อมจนกลับมาเป็นการเงินอันที่หนึ่งนะครับ การเงินก็ เก้าพัน กว่านะ แล้วไวเลสอยู่ข้างหน้าครับ โดดเช็คนิดนึงครับตรงนี้เจอเพนด้านขวาครับ โอ้แล้วไวโอครับอีกแล้ว อื
An ally has been defeated.
ม ตรงนี้ปรับสมดุลเยอะมากเลยนะ อ๋อแล้วตรงวับแดงครับโหดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ มุราดสับมานี่ครับโอ้แพนด้าไม่แตกครับแลกกันไปครับ
An enemy has
ทีมเราตายไปสองครับ แล้วก็ตอนนี้คุณเบสค่อนข้างจนนะครับเงินอยู่ที่เอ่อ แปดพันห้าร้อย นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเร่งตังคุณเบสขึ้นมาก่อนนะ พยายามเดินไปเปิดไว้นะครับเดี๋ยวรับคีปไกลอีกเว็บนึง บัฟฟ้าจะเกิดครับตรงนี้
Bring us to victory.
โอ้สาม skill buff ฟ้าตายเลยครับ พยายามเดินโซนๆเช็คไว้นะครับ แล้วพุ่มนี้เล่นได้ครับโอ้โหแล้วเขาเดินออกมาครับ โอ้โห เรียบร้อย
You have been defeated.
โอ้โหคลิปที่แล้วนี่พุ่มนี้นี่คือได้ถ่ายเยอะมากนะครับแต่แต่ว่าคลิปนี้โดดเข้าไปปุ๊บเดินหนีหมดเลย เรียบร้อยเลยผม ตะกี้ผมไม่กล้าใช้ล้างนะครับถ้าใช้ล้างเดี๋ยวตอนนาทีที่สิบห้าดักเกิดเดี๋ยวไม่มีล้างใช้นะ
Ally has been defeated.
โอ้โหแล้วนี่เวเลสอย่างเถื่อน โอ้โหตามต่ออีกเรียบร้อยเลยครับ
Defeated.
แต่ว่าโชคยังดีครับที่ทางมูหลายครับปิดคิวทันโจ๊กเกอร์ได้ครับ
Defeated.
แล้วก็ตอนนี้คลิปด้านล่างเข้านะครับ โอ้วันเดอร์ครับไปไล่ต่อทางเพลงครับน่าจะการให้เขากลับบ้านนะ โหแต่ว่าทีมเขายังอยู่ครับตรงนี้ โหแล้วอยู่กันครบเลยครับเรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
แต่ ว่าคีบดันครับ ได้อยู่มั้ง
Your tower has been destroyed.
โอ้เพนเลื่อนเหลือน้อยครับตรงนี้คีบติด slow นะ ตรงกลางน่าจะมีคนเข้านะครับ อ่าแล้วเจอเพนตรงนี้ครับเลือดน้อยด้วย
Your tower has been destroyed.
flicker เข้าไปครับและไถมาตรงนี้ครับตามด้วย ulti ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Have defeated an enemy.
ช็อตนี้คุ้มจัดเลยนะครับอีกสิบเจ็ดวิครับดาจะเกิดครับ มีล้างพร้อมเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ผมเร่งตังค์ขึ้นมาด่วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาชิลบลอสด้วย ขาดอีกหกร้อยครับเจอเวเลสตรงนี้ครับ โอ้แพนด้ามาทางซ้ายครับ ตอนนี้ดักเกิดแล้วนะครับในทางไวโอครับโอ้โหดักจะเกิดแล้วขึ้นไปดันคีบครับ ยังไม่รวยพออีกแล้วเพื่อน อ๋อไวโอเขาเล่นเซ็ตของแพงครับเขาเล่นธนูใหม่กับเอ่อดาบแดงนะครับมันก็เลยใช้เงินเยอะหน่อย จริงๆเล่นมูลาแทนดีกว่านะครับไม่งั้นแบบนี้ได้ดาบแดงแล้วเนี่ย แล้วโปรลีกสอนมาครับให้เช็คคุ้มนี้เสมอครับ <laughs> เจอเวเลสตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับโอ้โหเวเลสโดดสวนครับแล้วก็เรียบร้อยครับเอาไปคิวไม่ได้ครับ แต่แพนด้าเข้ามาครับโอ้ฟาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับในทางดาครับโอ้โหนี่ตีธรรมดาได้เฉยพาสสี่ไม่มีด้วยนะครับตีธรรมดาเพียวๆเลยนะ ป่าครับไปจบกันดีกว่าครับตรงนี้ ปล่อยทางดาไปแล้วนะครับ ทีมเขาตายไปสองนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอโม้หน่อยครับ <laughs> อ้าวแล้วไอโอกิ้งไปทำอะไรล่ะเฟ้ยโอ้โห โอ้โห จนจบเกมเลยนะเนี่ย <laughs> กิ้งไปทำไม โอ้โหแล้วเจ้าเกอร์อย่างพิ้ว นี้ต้องพาไปชม Dark Slayer ครับ โอ้โหและดาวเองครับเรียบร้อยครับ เจ้าเกยมีก่อเกิดครับโหไล่ตามเข้าไปครับวอเดอร์ตามมาครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหก็จะตาย อ๋อ แล้วนี้เวเลสกับแพนด้าจะเกิดครับ ตรงนี้เรามี flicker นะครับและถ่ายเข้าไปครับ stun มาตรงนี้ครับตามด้วยติครับเรียบร้อยครับโหรุนแรงเหลือเกินครับ <laughs> เอาโอเคครับจบเกมครับ ในเกมนี้ก็ได้เห็นเทคนิคในการเล่นเกมตามแล้วนะครับซึ่งเกมตามเนี่ย สิ่งที่ต้องรักษาไว้อย่างแรกเลยนะครับคือป้อมกลางพยายามอย่าให้ป้อมกลางแตกไวนะครับซึ่งถ้าหากป้อมกลางไม่แตกไวเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าทีมเขาจะจบเกมได้ค่อนข้างยากนะครับ คือถ้าเกมไม่จบไวเนี่ยเราก็มีโอกาสแก้ตัวเสมอไงแล้วทำไมต้องรักษาป้อมกลางเพราะว่าป้อมกลางเนี่ย creep มันเดินไวครับเวลาทีมเขาเกมนำๆนี้เขาได้ dark มาเนี่ยเขาปล่อยกลางปุ๊บแล้วปั๊บปั๊บ เราตายใช่ไหมเราตายเราเกิดไม่ทันไงแป๊บๆคือ dark เข้ามาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับก็โดนจบกลางแตกเราจะไม่ค่อยเห็น เอ่อทีมอื่นเนี่ยเขาจะจบทางเลนบนหรือเออเลนล่างสักเท่าไหร่นะครับในช่วงก่อน สิบสอง นาทีเพราะงั้นในป้อมกลางเป็นป้อมหนึ่งครับที่ควรจะต้องรักษาเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าหากป่าโดนกวนนะครับป่าแตกอันนี้เนี่ย roam ต้องไปคอยช่วยป่านะครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าทางทีมเขาเนี่ยเริ่มมาขโมย buff ฟ้าเราขโมย buff แดงเราเนี่ยอันนี้ roam ก็ต้องไปคอยช่วยป่าดูแล buff แล้วนะครับเพราะว่าถ้าหากเขาขโมย buff ได้ครั้งนึงเนี่ยเขาก็จะมาอีกนะครับเพราะว่าเขารู้เวลาการเกิดของ buff ไงถ้าหากเราเห็นว่า buff จะเกิดแล้วนะครับ roam เนี่ยคอยไปดูแลเลยเพราะว่าเขามาแน่นะครับ และทีเนี้ยเลน carry ก็จะไม่มี roam คอยคุมนะครับซึ่งพอ roam ไม่คุมอ่ะในช่วงที่เวลาเราไปช่วยป่าเนี่ย carry ก็ต้องอยู่หลังป้อมนะครับ คอยแค่คีบไปอย่างเดียวนะไม่ต้องขึ้นไปสูงนะครับ หรือว่าถ้าหากรับเลนไม่ไหวก็ถอยก็ได้นะครับปล่อยป้อมแตกไปยังไงก็ต้องรักษาพื้นที่ป่าไว้ก่อนนะ และทีเนี้ยทำไมป่าถึงต้องการการดูแลมากกว่า carry นะครับในช่วงที่เกมตามเพราะว่า carry เนี่ยมันมีป้อมไงครับแต่ว่าป่ามันไม่มีป้อมไง คือถ้าป่าโดนดักป่านะครับคือโอกาสตายสูงมากนะ เพราะงั้นเนี่ย roam ก็เลยต้องไปช่วยป่าแทนนะครับและทีนี้พอป่าเขาเริ่มยืนได้แล้วเนี่ยทีมก็จะเล่นง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าหาก เราไม่ช่วยป่าเนี่ยทีเนี้ยทีมเขาก็จะยึดพื้นที่ป่านะครับเขาก็จะมีทรัพยากรมากขึ้นว่าจะเป็นเอ่อ buff ฟ้า buff แดงหรือไม่ก็จะเป็น creep ตัวเล็กนะครับซึ่งก็ทำให้ทีมเราเนี่ยจนลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ทีเนี้ยถ้าหากเราไปคุมป่านะครับแล้วก็มีโอกาสที่ carry จะโดนโถมนะอันนี้เนี่ยเวลาเราคุมนะครับคือเราก็ต้องคอยเปิดพื้นที่ด้วยนะครับคอยเปิดไว้ว่าทางทีมเขาเนี่ยจะไปลงทางเลนไหนนะซึ่งก็พยายามดู map เอาไว้นะครับก็จะทำให้ carry เนี่ยเอ่อมีโอกาสโดนโถมน้อยลงนะแต่ว่าถ้าหากโดนโถมขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกันครับ carry ตายบ้างก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นที่ว่า carry ต้องตายศูนย์ทุกเกมหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ carry จะตายศูนย์เออทุกเกมเลยอ่ะมันยากนะครับ แต่ว่า late game อ่ะอันนี้ต้องอย่าให้ carry ตายแต่ว่าช่วงต้นเกมกลางเกมอ่ะพยายามรักษาพื้นที่ไว้นะครับพยายามรักษา balance ไว้ก็ให้ความสำคัญกับป่าในช่วงต้นเกม มากกว่า carry นะ คือถ้าหากเราไม่ให้ความสำคัญกับป่าเนี่ยทีนี้ป่าก็จะโดนปั๊มครับโดนปั๊มตังเรื่อยๆการปั๊มนี่ก็คือการที่อีกฝั่งหนึ่งเขาไปไล่ฆ่าป่าอย่างสนุกสนานเลยนะครับป่าเราก็ไม่ได้ buff ซึ่งก็จะกลายเป็นว่าป่าเราเจอหน้าเขาก็ตายอย่างเดียวเลยนะแต่เนี้ยพออีกทีมนึงเขารวยจากการปั๊มนะครับแน่นอนว่า carry ที่ต่อให้รวยแค่ไหนก็ตามแต่ว่าพอเขาปั๊มตังจากป่าได้แล้วเนี่ยเขาก็มาโถม carry และ carry ก็ตายอยู่ดีนะครับหนีไม่รอดประมาณนั้นนะครับ คือ carry อ่ะมันฟาร์มไวนะครับแป๊บๆนี่ก็ถ้ามีเวลาให้เขาฟาร์มนิดเดียวเนี่ยเงินเขาก็กลับขึ้นมาฟื้นแล้วนะครับเหมือนอย่างไวโอเกมนี้เนี่ยต้นเกมเขาจนนะครับแต่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยการเงินอันดับหนึ่งแล้วนะ เพราะงั้นก็สรุปนะครับอย่าปล่อยให้กลางแตกง่ายเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าหากป่าโดนกวนไปคอยช่วยป่านะครับแล้วก็พยายามเปิดพื้นที่ป่าในช่วงของการฟาร์มด้วยนะครับในเวลาเกมตามนะเพราะว่ามันชอบมีคนมาดักตรง เอ่อข้าง blue ข้าง red นะครับ ซึ่งถ้าหากเขาไปดักตรงนั้นเนี่ยป่าที่เข้าไปฟาร์มเนี่ยโอกาสตายสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูแลป่าหน่อย แล้วก็ในส่วนของ carry นะครับ ก็พยายามที่จะเคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับ อยู่หลังป้อมตายให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ แล้วก็ดู minimap บ่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ mage เนี่ยก็พยายามรับเลนกลางเอาไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็ปา skill ต่อศัตรูให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ก็จะทำให้เขาเล่นยากขึ้น แล้วก็ในส่วนของ offlane นะครับ ก็พยายามดัน creep สูงๆไว้นะครับ รอให้ทีมเนี่ยมีเงินก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับไปบวกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ในส่วนของ roam เนี่ยก็พยายามเปิด map เอาไว้นะครับ พยายามหาพื้นที่ให้ป่าได้ฟาร์มนะครับ ประมาณนั้น แต่สำคัญที่สุดนะครับ คืออย่าเสียเวลาพิมพ์ด่ากันนะ อันนี้จำเป็นมากนะ เพราะว่ามันจะด่ากันอย่างเดียวนะครับ แล้วทีเนี้ยเราเล่นต่อไม่ได้ครับ เพราะมัวแต่ไปพิมพ์ตอบกัน ซึ่งตอนพิมพ์อยู่เนี่ยมันทำให้เรา minimap ก็ไม่ได้ดูนะ เกมก็ตามไม่ทันนะครับ แล้วก็ถ้าหากมี fight เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ก็พยายามเติมให้ไวนะครับ อย่างน้อยได้จ่าย damage เขาได้ต่อยเขาก็ยังดีนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.